พวกนักบวชอื่นแสดงอภินิหารได้ แต่ทำไมพระพุทธเจ้าไม่ยอมแสดงบ้าง ที่เมืองราชคฤห์มีงานมหกรรมศาสนาครั้งใหญ่ เจ้าลัทธิต่างๆ พากันมาแสดงอิทธิฤทธิ์บางคนลอยขึ้นบนอากาศ บางคนเดินบนน้ำ บางคนพ่นไฟจากปาก ผู้คนตื่นตาตื่นใจกันมาก กษัตริย์พิมพิสารจึงอยากเห็นพระพุทธเจ้าแสดงบ้าง เพราะมีชื่อเสียงว่าเป็นผู้วิเศษ ถ้าพระองค์แสดงอภินิหาร จะมีคนหันมานับถือศาสนาพุทธเพิ่มขึ้นอีกมาก กษัตริย์แนะนำ แต่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอาตมาไม่เห็นประโยชน์ของการแสดงอิทธิฤทธิ์คำตอบนี้ทำให้ทุกคนงุนงง ยิ่งเมื่อมีผู้คนมากขึ้น เสียงซุบซิบก็มากขึ้น พระองค์ตรัสรู้จริงหรือเปล่า แล้วทำไมถึงไม่อยากแสดงให้คนดู พวกนักบวชอื่นทำได้ แต่พระองค์ทำไม่ได้หรือว่าพระองค์ไม่มีอภินิหารจริง พระอานนท์ทนฟังไม่ได้ จึงเข้าไปเฝ้า พระองค์ ประชาชนกำลังสงสัยหากทรงแสดงอภินิหารจะมีผู้เลื่อมใสมากขึ้น พระพุทธเจ้ายิ้มบางๆแล้วตรัสว่า อานนท์ ปาฏิหาริย์มี3อย่าง คืออิทธิปาฏิหาริย์ อาเทศนาปาฏิหาริย์ และอนุสาสนีปาฏิหาริย์ อิทธิปาฏิหาริย์คือการแสดงอิทธิฤทธิ์เช่นเหาะได้หายตัวได้ อาเทศนาปาฏิหาริย์คือการทายใจรู้ความคิดคนอื่น และอนุสาสนีปาฏิหาริย์คือการสอนให้คนละชั่วทำดี เปลี่ยนคนโกรธเป็นคนไม่โกรธ เปลี่ยนคนเห็นแก่ตัวเป็นคนเสียสละ สองอย่างแรกน่าตื่นตาตื่นใจแต่ไม่ได้ช่วยให้พ้นทุกข์ อย่างที่3ไม่น่าตื่นเต้น แต่ช่วยคนได้จริง พระองค์จึงตรัสประโยคที่ทำให้ทุกคนจารึกไม่ลืม ปาฏิหาริย์แท้คือใจที่พ้นทุกข์ไม่ใช่ลอยได้หายตัวได้ หากเหาะได้แต่ยังโกรธ หากเดินบนน้ำได้แต่ยังทุกข์ จะมีประโยชน์อันใด การเอาชนะกิเลส การเอาชนะความโลภโกรธหลง นั่นคือปาฏิหาริย์ที่ใหญ่ที่สุด เหมือนคนป่วยไข้ไม่ต้องการหมอที่เก่งกล แต่ต้องการหมอที่รักษาโรคได้ คำตอบที่ลึกซึ้งทำให้พวกเขาเริ่มเข้าใจ กษัตริย์พิมพิสารทรงรำพึง ทีแรกข้าอยากเห็นของวิเศษ แต่ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วว่าของวิเศษที่แท้จริงอยู่ในใจเรา นี่แหละคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เคยพ้นจากเรื่องอิทธิฤทธิ์ภายนอกมาสู่ปาฏิหาริย์ภายใน การเปลี่ยนใจคนจากร้ายเป็นดี จากทุกข์เป็นสุข นั่นคือปาฏิหาริย์ที่แท้จริงและยั่งยืน